สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิลจะมาเปิดการขาย Yamaha Tmax ironmax 530 คันนี้เป็นปี 2016 นะครับ ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัวโฉมใหม่เป็น SX กับ DX นะครับ คันนี้ทำสีใหม่นะครับ เป็นสีเหลืองลัมโบ ล้อเป็นสีเดิมนะครับ ล้อเป็นสีทอง บ๊ายบาย บ๊ายบาย ครับ มาต่อกันด้วย คันนี้ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่หน้าหลังนะครับ รถสวยนะครับ เปลี่ยนยางใหม่หน้าหลัง แล้วก็ รถเดิมเป็นสีดำด้านนะครับ แต่คราวนี้สีดำด้านจะเป็นรอยเยอะ ก็ทำเป็นสีเงานะครับ เงาแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเงาที่เป็นเมทัลลิกนะครับ เพราะว่า เวลาโดนไฟเนี่ย ถ้าสังเกตนะครับ จะมีเกล็ดทองอยู่ด้านใน ต้องบอกว่าเวลาโดนไฟเนี่ย โดนแดดเนี่ย ต้องบอกว่าสวยมากนะครับสำหรับสีนี้นะครับ ยางใหม่หน้าหลัง น้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็คันนี้มี เปลี่ยนจานดิสหลังให้ เพราะว่าจานดิสหลังน่ะมันเป็นรอยสึก นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อย จานเดิม ครับ ก็มาในส่วนของ รถมือเดียวในเล่มนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน แล้วก็ ออกรถที่ร้านก็น้ำมันเต็มถังตามโปรโมชั่นช่วงนี้อยู่แล้ว แต่ช่วงนี้มีโปรพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เราก็เปลี่ยนยางให้ใหม่หน้าหลังเป็นปี 19 เลยนะครับ สติกเกอร์เดิมนะครับ ผมเก็บรายละเอียดให้ ขนาดพวกนี้ผมยังไปเบิกของศูนย์มาให้ตัวหนึ่งเป็นร้อยนะครับ นี่รถสวยไม่มีอะไร ล้อสีเดิมนะครับ ชิวเดิม กระจกมองข้างนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นของตัว โฉมใหม่ให้ตัว SX นะครับ จะสังเกตได้ว่าขากระจกเนี่ยมันจะสั้นลงก็ดูสวยขึ้น โดยปกติขากระจกเนี่ยมันจะยาวแบบนี้นะครับ เปลี่ยนให้สั้นลงให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ไหนๆก็ทำสีแล้ว มาดูในส่วนของ <coughs> เลขไมล์กันดู คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 25,947 กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นสายพานเนี่ยมีการเปลี่ยนไปแล้วตอน 20,000 กิโล ลูกค้าที่ซื้อไปก็วิ่งอีก 15,000 กิโลโดยเฉลี่ยนะครับ ก็จะถึงเวลาเปลี่ยนสายพานอีกหนึ่งเส้น ไฟ ABS ทำงานปกตินะครับ พอวิ่งความเร็วเกิน 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดับเอง กุญแจเป็นคีย์เลส นะครับ คันนี้ มีท่อนะครับ ต้องบอกว่ามีท่อแต่งมาให้ครบเรียบร้อยเป็นท่อฟูลนะครับ ตามรูปเลย นะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นท่อที่ไม่ใช่ท่อแท้นะครับ เพราะว่าท่ออาคาโควิกแท้จะไม่มีทรงนี้นะครับ จะไม่มีแบบนี้ อันนี้เป็นท่อ ปลอมเองนะครับ แต่ว่าเสียงก็โอเคนะครับ เป็นท่อฟูล เสียงก็ใช้ได้อยู่ เสียงก็นุ่มๆ แล้วข้อดีของท่อตัวนี้ก็คือมันไม่ตด มันไม่ backfire เจอท่อปลอมบางรุ่นเนี่ย เวลาถอนปุ๊บเนี่ยปุกปักปุกปักปุกปักนะครับ backfire ออก หนังเป็นหนังเดิมหมดนะครับ ยกเว้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนหนังให้ใหม่ เพราะว่าตัวโลโก้ตัวนี้มันเป็นอะไรที่มันชอบหลุดหายอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ใต้เบาะไม่มีอะไรนะครับ ยางตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็บอกว่าเก็บรายละเอียดพวกนี้เราเก็บให้หมดนะครับ ยางใต้เบาะเปลี่ยนให้ใหม่ คันไหนโช้คไม่ดีผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คันนี้โช้คใช้ได้ นะครับกุญแจเป็น keyless นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร คันนี้มาดูราคากันดีกว่า ราคาคันนี้ก็ เปิดเอาขำๆนะครับที่ 279,000 บาทนะครับ 279,000 บาท ผมว่าเป็นราคาที่ดีมากนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ทำสีใหม่ มีท่อแต่ง รถพร้อมใช้ลงตัวนะครับ มีประกันในส่วนของเครื่องยนต์ 3 เดือนไม่จำกัดระยะทางนะครับ ไฟหน้าเป็น LED พร้อมกับ Daylight เป็น LED แล้วนะครับโฉมนี้จริงๆ มันเป็นโฉมที่ผมว่าสวยกว่าตัว SX กับ DX อีกนะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมว่ามันดูสปอร์ต มันดูโฉบเฉี่ยว ดูคมๆดีนะครับ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามา เดี๋ยวขอเช็ค ทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวยังไงตั้งเปิดขายอีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามา เรามาดูรถต่างๆของร้านบ้างนะครับ อันนี้ Skywave 400 เดี๋ยวจะเปิดการขายเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาในฝั่งนี้นะครับ Ducati คันนี้เดี๋ยวเปิดขาย ตัววิ่งเราขายอยู่แล้วนะครับ T-Max นี่มีสีเขียวลัมโบอีกคันหนึ่งนะครับ Forza ข้างหลังติดจองแล้ว นะครับ T-Max คันนี้ติดจองจัดไฟแนนซ์อยู่ แล้วก็ ยังไงก็ฝากติดตามร้านตะเบิลด้วยนะครับ คันนี้ C1 นี่ไม่ได้ขายนะครับ หายาก โอเค ขอบคุณนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ